ออกมาคือมันอะไรมันเข้าไปไม่ได้ตอนนั้นเสียง คือตอนนั้นน่ะที่เป็นน่ะสมองขาดออกซิเจนหนูอ่ะเสี่ยงกับการที่จะเป็นเอ๋อมาเขาเรียกนะออทิสติก ก่อนหน้านี้คือจำอะไรไม่ได้แม้กระทั่งคนที่บ้าน เพราะว่าคุณหมออ่ะให้ยาเรื่อยมันเหมือนกับเป็นยาเขาเรียกอะไรยานอนหลับแต่เราไม่หลับค่ะ ตัวหนูเองไม่ได้หลับแล้วก็เริ่มเอ๋อกับยาไปเรื่อยๆคุณแม่หนูเรียกเขาว่าแม่นะแทนนะปุ๊กแม่ก็คือเอายาตัวมิพอเล่นไปให้คุณปู่ค่ะชง กินปู่ก็ชงให้กินกินได้2 วัน ฟื้นรู้สึกตัว แต่วินาทีที่รู้สึกตัวมาปุ๊บรู้สึกเหมือนมีอะไรมาต่ออยู่ที่หัว ตืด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  แล้วก็ปู่กังวลเลยโทรไปหาแม่ปู แม่เขาก็คงจะบอกว่าอ๋อมันเป็นการทำงานของตัวมิพอเล่น ไม่ยอมแม่เอามาให้ใหม่อัดใหม่ กินนั้นแล้วก็คือตอนนั้นอะที่กินไปได้2 วันนะคะ ฟื้นขึ้นมาพอฟื้นขึ้นมาได้ปู่เขาก็ให้กินตัวยาชงก่อนมีพอเล่นกินไปได้ค่ะ 2-3 วันได้ถอนสายจมูกออก คุณหมอให้ทานเองได้ค่ะ ค่ะ
ทานเองครับ
คุณหมอให้ทานเองได้พอเราเริ่มทานอะไรเองได้เรานอนได้หลับตัวมีพอเล่นดีจริงๆมันเป็นยาเหมือนแบบมันช่วยให้เราได้พักผ่อน มันช่วยฟังมันช่วยปรับข้างในเราอะคือด้วยตัวหนูเองอะหนูเองก็ไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันแต่ด้วยกินแล้วอะมันดี กับตัวเองแล้วมันช่วยให้หนูแบบเนี่ย ดีขึ้นได้จริงๆก็ อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ นี่ขอบคุณค่ะใครบอกหนูสวยขึ้นขอบคุณค่ะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เดินไม่ได้นะคะเพราะว่านอนเป็นคนไข้ติดเตียงค่ะ6 เดือนฝึกเสียงก็คือกายภาพบำบัดฝึกเดินใหม่ ฝึกเสียงใหม่แต่ด้วยผลิตภัณฑ์ของ Happy MDM ค่ะทำให้หนูมายืนอยู่แบบเนี้ย
ครับตบมือด้วย
โอเค